ขอบคุณครับ ถือกล้องถ่ายแล้วก็สไลด์ลงมา มา
โอ้
เอาแล้วลูกชายไปไหนอ่ะ
เข้ามาเร็ว
ไปแล้วไปไหน
ก็มันยากอ่ะ เราใช้ทางลัง
เอาแม่ไปมุดไป
ไม่มุดไม่มุดตัวใหญ่เอ้าอยู่นี่
เดือดตรงนี้นะ
เดินนี้
เดิน
อันนี้ตกน้ำ
โอ้ยไป
เดี๋ยวไปเจอกันตรงเรา เอามา เอามันยาวอ่ะ
โอ้ยเป็นไปไหน อ๋อไปสนามบอลมาไป
ปลาชุดตี พอได้ปลาชนะ
เฮ้ย